สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับเราอยู่ในรายการ N Fun Today นะครับ วันนี้นะครับเราได้พัสดุมา1กล่องนะครับผมไม่รู้คืออะไรนะครับผมอันนี้ผมสั่งมานะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับ ว่าที่ผมสั่งไปนะครับ คืออะไรกันนะครับผม ทุกคนครับดูกรรไกรเลยครับหักเลยครับผม โอเค ตรงนี้ขอบอีกนิดนึงครับผม โอ้โห ร้านนี้แพ็คแน่นหนาเหมือนเดิมเลยครับผมเป็นร้านเดียวที่ผมสั่ง Xbox Series X ไปตอนนั้นนะครับผมเป็นร้านเดียวกันเลย ร้านมีแพ็คหนามากกรรไกรหักแล้วครับผม โอ้โห แน่นหนาสุดๆกรรไกรหัก นี่ครับผม ตอนนั้น Xbox Series X นะครับหักแบบนี้จากนั้นผมเอาสกอตเทปมาติดนะครับ แล้วมันก็หักเหมือนเดิมครับผม นี่เปิดกล่องออกมาโอ้ นี่ครับผม นี่อะไรเนี่ย หนังสือพิมพ์หรือครับ โอ้หนังสือพิมพ์ทุกคน โห คืออะไรเอ่ย อุ้ยกล่องใหญ่กว่าที่คิดอ่ะทุกคน ใหญ่มากใหญ่กว่าที่คิดด้วยซ้ำ นี่ อันนี้นะครับคือหูฟังนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะทำการแกะกันเลยนะครับ เราก็จะดึงสกอตเทปออกมานะครับผมตรงนี้ครับ โอ้แพ็คสวยมากเลยทุกคน นี่ ออกมาแล้วออกมาแล้ว แล้วก็แกะด้านนี้ต่อไปนะครับผม ปึ๊บ กลับไปใช้อีกรอบนึงได้นะครับ นี่ได้แล้ว นี่นะครับผมคือหน้าตา หูฟังนะครับผมหูฟังตัวนี้นะใช้กับ ตัวเครื่องเกม Xbox Series X นะครับผมนี่ หรือใช้กับ Xbox อื่นๆก็ได้ครับผม นี่ Xbox Series X Xbox One Windows 10 นะครับใช้ได้หมดเลยครับผม นี่เราก็กดสกอตเทปที่ Xbox ทำไว้เหมือนเดิมนะครับนี่มันจะมีลูกศรอยู่นะครับตรงนี้ครับ ลูกศรแล้วก็แกะตามลูกศรนะครับฟิง เสร็จครับผม แล้วก็เปิด โอ้ โห ทุกคน โอ้ นี่อันนี้ผมซื้อในราคา 3,000 บาทนะครับผมมีส่วนลดอยู่ โอ้สกอตเทปมันแกะง่ายมาก โอ้โหโคตรเท่ มีสายด้วยทุกคน สาย Xbox ครับผมเป็น โลโก้ Xbox อยู่ตรงนี้นะครับนี่สายสีเขียวนะครับหูฟังก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม มีอะไรกั้นอยู่ด้วย ตรงนี้ก็ไมค์สามารถนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะค่อยมารีวิวกันนะครับผมแต่ที่รู้ก็คือมันยืดแบบนี้ได้เลยทุกคนนี่ เดี๋ยวผมขยับกล้องออกมาก่อน นี่ยืดแบบนี้ได้เลยทุกคน ให้กว้างถึงแบบนี้ได้เลย โอเคครับเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันนะมีอัดเสียงมีอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ก็หมุนได้นะครับด้านนี้ นี่หมุนได้ครับผมนี่ เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันนะครับผม
วันนี้ครับเราจะมารีวิว Xbox เป็นหูฟัง Xbox นะครับแบบมีสายนะมันจะมีแบบไม่มีสายกับมีสายนะครับเมื่อกี้นะครับเราได้ทำการแกะกล่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะมารีวิวกันนะครับผม หูฟังเราจะรีวิวกันก่อนนะอันนี้นะครับก็จะเป็นสายนะครับเอาไว้เสียบกับพวกรูหูฟังปกติเลยนะครับผม นี่ สายก็จะเป็นสีเขียวนะครับผม ส่วนตัวไม้เนี่ยครับก็จะมีการโยกเยกซ้ายขวาหมุนได้รอบทิศทางเลยครับผมนี่หมุนได้รอบทิศทางเป็นเอาไว้พูดนะสวัสดีสวัสดีนะครับผมอันนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็หมุนขึ้นลงได้นะตรงนี้ ที่หมุนขึ้นลงได้เอาไว้ ลบเอาไว้ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับผมอันนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ Microsoft นะครับเปิดตัวชุดหูฟังสเตอริโอนะครับผมสำหรับเครื่องเกม Xbox นะครับแบบมีสายรุ่นใหม่นะครับผมโดยเปิดตัวในราคา 60 ดอลลาร์หรือประมาณ 2,000 บาทนะแต่ตัวนี้ผมซื้อมา 3,000 นะครับเพราะผมสั่งมาจากเป็นเครื่องของญี่ปุ่นนะครับนี่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับนี่ เห็นไหมครับผมสั่งมาจากญี่ปุ่นนะครับ ถือเป็นรุ่นประหยัดเมื่อเทียบกับหูฟังแบบไร้สายนะครับหูฟังแบบไร้สายนะครับผมเห็นในราคาใน Shopee นะครับ 5,000 นะครับผมแต่อันนี้แค่ 3,000 นะครับผมก็เลยซื้ออันนี้ดีกว่านะครับผม แล้วก็นะครับและเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันเหนือกว่าหูฟังปกตินะครับ นี่เราจะใส่ได้นะครับอันนี้ใส่แล้วมันจะครอบทั้งหูนะเพราะว่ามันใหญ่มากนี่มันครอบหมดเลย นี่ ครอบหมดเลยเนาะ รุ่นใหม่ฟีเจอร์อย่างเช่นการออกแบบที่คล้ายกับแป้นปรับระดับเสียงนะครับที่หูฟังด้านขวานะนี่ด้านขวา แล้วก็สวิตช์เปิดปิดไมโครโฟนนะตรงนี้นะจะเป็นสวิตช์เปิดปิดไมโครโฟนนะครับผมนี่เห็นไหมครับสีส้มสีนี้นะครับเปิดปิดได้นะครับผมนี่ เราปิดไมโครโฟนนะครับผมแล้วก็ฟองน้ำนะครับฟองน้ำบอกเลยว่านุ่ม ฟองน้ำที่มันหุ้มหูนะครับนี่เดี๋ยวให้จับเห็นไหม ดูทุกคนดูความนุ่ม เห็นไหมครับผม กดไปมันก็เป็นเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมนุ่มมาก นี่นุ่มมากเลยทุกคน ฟองน้ำดีมาก และประสิทธิภาพของไมโครโฟนที่ชัดเจนอีกด้วยนะครับผม ต่อไปนะก็จะเป็นแถบคาดศีรษะนะครับแถบคาดหัวนะครับผมนี่ก็จะปรับขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับผม นี่สำหรับคนหัวใหญ่นะครับ นี่แบบหัวใหญ่มากแล้วก็สามารถยืดแบบนี้ได้นะครับผมหรือทำแบบนี้ก็ได้นี่ โคตรเท่ นี้รองรับเทคโนโลยีเสียงรอบทิศทางเช่น Windows Sonic หรือ Dolby Atmos นะครับผม ชุดหูฟังสามารถเสียบเข้ากับ controller Xbox ผ่านสาย 3.5 มิลนะครับผม ดังนั้นสามารถใช้หูฟังกับอุปกรณ์อื่นๆได้ใส่กับ พวก โทรศัพท์หรือโน้ตบุ๊กที่มีสายแบบนี้นะที่มีรูแบบนี้นะก็สามารถเอาไปฟังเพลงอะไรต่างๆได้นะครับนอกจากเอาไปใส่กับ Xbox แล้วนะครับผม โอเคก็การรีวิวก็มีประมาณแค่นี้ครับผมอันนี้กล่องนะครับบอกเลยกล่องใหญ่กว่าที่คิดมากนี่ โอเคแต่ทุกคนก็เห็นในกล่องที่ตอนแกะกล่องแล้วนะครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมนะครับเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ก่อนใคร